หนึ่งรุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า นะคะ ซึ่งวันนี้อ้อมเข้าที่หนึ่ง overall ด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วงวิ่งไหนไปด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Walk and Run End Polio นะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าก็คือเราเพิ่งมารับ bib ตอนเช้านะคะ ก็คือเขาก็มีที่ให้รับ bib ช่วงเช้าเนาะ เพราะเมื่อวานตอนเย็นเรามาถึงเย็นแล้วก็มารับ bib ไม่ทันนะคะ เขาก็เปิดให้รับตอนเช้า แล้วก็บรรยากาศงานที่นี่ก็เล็กๆเนาะ แต่ว่ารู้สึกแบบเฮ้ยเขาทำค่อนจัดงานค่อนข้างดีเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ายังไงอ้อมกับพี่มินพาไปเก็บบรรยากาศงานวิ่งวันนี้กันนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
แล้วนะคะ มีของที่จะต้องรับฝากบริเวณด้านข้างนะคะ เรามีจุดรับฝากของมาแจ้งหมายเลขบิบของท่านเลย ใครที่อยากจะร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ร่วมทำบุญนะคะ วันนี้เรามีบิบยังคงรับสมัครอยู่ทั้งระยะ ห้าจุดห้า กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตรนะคะ ด้านข้างตรงจุดอำนวยการด้านข้างขวามือของพี่กรณ์นะคะ ราคา สี่ร้อย บาทแต่ไม่มีเสื้อนะ
โอเค นี่นะคะค่ะ
การบริจาคสมทบ
ฉีดแล้วค่ะ
จากมูลนิธิบิล แอนด์เมลินดาเกตอีกสองเท่าทันที
เรากำลังเดินเข้าบล็อกนะคะโดยการเช็ค bib นะคะ
เราคาดหวังว่า เงินเล็กน้อยเมื่อรวมกันก็เป็นพลังเสริม ในการหยุดยั้งโรคโปลิโอ
ไปค่ะ เดินเข้าบล็อกค่ะ
กุศลผลบุญ
วันนี้คุณมินจะวิ่งเท่าไหร่คะ
ที่ทุกท่านได้ร่วมกันบริจาคเพื่อยุติ
ได้ค่ะว่าเจ็บขาไม่ใช่เหรอคะ
ครั้งนี้ ส่งผลให้ทุกท่าน
ไม่เชื่อค่ะ
มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
อืมสว่างแล้วนะคะทุกคน
มีพลังในการสร้างคุณงามความดีแก่สังคม ชุมชนและโลก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่เส้นชัย สู้ๆนะคะสู้ๆเลย วันนี้รางวัลเรามีเยอะนะ สามสิบใบกันเนอะสามสิบใบกันเนอะขจายเจ้าขจายแหละ <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ For fun run runners, please stand by at the starting area behind the starting point. สำหรับนักวิ่งระยะ fun run ห้าจุดห้ากิโลเมตรนะคะ stand by ได้เลยค่ะ อีกสิบนาทีหวานจะทำการปล่อยตัวแล้วนะคะ เช่นเดียวกันสำหรับระยะ fun run ถ้วยรางวัลนะคะ
เหนื่อยเอาเรื่องค่ะ วิวสวยมาก ขึ้นนั่นอีกแล้ว อ๋ออ๋อผู้ชายค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับแล้ว หกจุดห้ากิโล สู้ๆค่ะ โอ้ ชันไป วิวสวยมากนะคะ จะถึงแล้วค่ะ สู้ๆค่ะ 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 เจอห้ากิโลแล้วนะคะ เก้ากิโลค่ะ
และมินิมาราธอนนะคะ รุ่นอายุ ห้าสิบ ปีอันดับหนึ่งค่ะยินดีด้วยค่ะ ทั้งหมดยังไม่ถึง ห้าสิบ นาทีเลยอ่ะ ใช้ไปวิ่งเนินข้างหลังไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ รุ่นอายุ ยี่สิบ ปีอันดับสองยินดีด้วยค่ะ รายงานตัวด้วยนะคะ รายงานตัวที่เต็นท์สีขาวรับเหรียญกับตัวขวามือ ใครที่ได้ป้ายอันดับรายงานตัวทุกคนที่เต็นท์สีขาวแล้วเช็คว่ามีหมายเลขของท่านบนบอร์ดไหม minimarathon หญิงคนแรกนะคะ ยินดีด้วยค่ะ รับเหรียญก่อน รับเหรียญก่อนนะคะ แล้วใครที่ได้ป้ายอันดับรายงานตัวเต็นท์สีขาวค่ะ แล้วเช็คว่ามีหมายเลขของคุณบนบอร์ดด้านข้างไหมเงินเลยนะจ๊ะ ก็ยังไม่ถึงห้าสิบนาทีไวมาก
เฮ้ย
pace สี่กว่าหายใจกันไหนคะยินดีด้วยค่ะพี่อันดับหนึ่งค่ะ
สี่จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
รับป้ายอันดับค่ะคุณพี่ ป้ายอันดับเหรียญแล้วก็รายงานตัวเต็นท์สีขาวค่ะ ท่านใด สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีชายที่ได้ป้ายอันดับรายงานตัวหน่อยนะคะ เช็คนิดนึงว่าป้ายท่านใดก็ เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวพิธีกรอ่านผิด หมายท่านตัวตอนนี้เจ้า
อันนี้เป็น
ท่านไหนที่รายงานตัวแล้ว
น้ำดื่มกับ ชากาแฟไมโลนะคะ
ระยะไหนที่ครบแล้ว
บ้าบิ่น
เดี๋ยวพิธีกร
เออ
จะแจกถ้วยนะคะ
อันนี้เป็นปลาต้องโกนะคะ
ใครที่เข้ามาแล้ว แล้วอยากลุ้นว่าท่านได้แก้วกาแฟหรือไม่
นี่มีข้าวต้มข้าวเหนียวหมูปิ้ง
แก้วกาแฟ
แล้วก็ราดหน้าฝั่งนี
ติดป้าย
้
หมายเลขบิบของท่านที่เราได้ทำการจับฉลากแล้วด้านข้างจุดรายงานตัว
ราดหน้าค่ะ
เห็นหมายเลขของท่าน หยิบและ
รุตนะครับ คุณวรุตปางวัฒนากุลครับยินดีด้วยครับ
อ๋อที่ที่หนึ่งรุ่นเดียวกับพี่มิ้น
ครับเชิญท่านที่สองคุณอภิวัฒน์เลื่อนฤทธิ์ครับคุณอภิวัฒน์เลื่อนฤทธิ์ ท่านที่สามคุณยีมินเยเช่ครับ ยินดีด้วยครับ ท่านที่ห้านะครับคุณจรุวัฒน์เตชะวุฒิครับ ท่านที่สี่นะครับคุณจรุวัฒน์เตชะวุฒิ ท่านเป็นผู้ว่าการภาคนอมินีนะครับ designate ของเราด้วยนะครับ และท่านที่ห้าคุณรัชนันท์พันการสิงห์ครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อดีตผู้ว่าการภาคสมชายเกิดเดโชนะคะ ที่ให้เกียรติมามอบรางวัล ให้กับนักกีฬาชาย สิบ กิโลเมตร ในรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีค่ะ
เรียนเชิญอดีตผู้ว่าการภาคสุวรีจัดการยารัตน์ครับ ท่านแรกคุณอาลีธรรมรสครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านที่สองคุณมณีนุชอลงกิติกุลครับ การไหนครับ
ขอ
ลำดับต่อไป
ค่ะขอขอบคุณ ท่านอดีตผู้ว่าการภาคสุภารีสัตย์กัญญารัตน์ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ลำดับถัดไปเตรียมตัวสำหรับนักวิ่ง สิบ กิโลเมตร อายุ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า ปี ทั้งชายและหญิงนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณวรุษ ปรางวัฒนากุลครับ
ทำไมยืนไกลจัง
ท่านที่สองนะครับคุณอภิวัฒน์ แข็งแรงมาก ท่านแรกนะครับ คุณวรรณศรีฉิมศรี
ตอนนี้เขากำลังจะแจกจักรยานนะคะ
หมายเลข ศูนย์ หกสาม
ศูนย์ ศูนย์สอง
ห้า ห้าครับศูนย์สามห้าห้าครับใครเอ่ย ยกมือวิ่งมาเลย ถ้าถ้าไม่มีหรือกลับไปแล้วเราจะกลับ
เอ อตอนนี้เขากำลังจับฉลากแจกจักรยานนะคะ
ดูตรงบีฟนะครับดูตรงป้ายที่ติดหน้าอกนะครับท่านแรกศูนย์สามห้าห้า
จักรยานมีสิบคันนะคะ นี่ชมหน้าผู้โชคดี
รถจักรยานนะครับ
เย้
ข้างล่างก่อนนะครับท่านที่สองนะครับ
นี่นี่นี่
ศูนย์สาม
สอง
สาม ศูนย์ครับศูนย์สามสามศูนย์ครับเชิญครับ
ของเราเป็น
ยกมือพิธีกรจะได้เห็นด้วยนะครับว่าท่านอยู่ไหน
ดูเลขเรานะศูนย์สองหกเจ็ดกับศูนย์สองหกแปดนะ
ครับ
เราจะย้ายจักรยานกลับบ้านหรือเปล่านะคะ
ไหนเอ่ยครับมาไหมครับยกมือด้วยโอเค
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากไปถ่าย
ครับนะครับท่านที่สาม ศูนย์ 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 ห้าครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าอยู่ไหนยกมือด้วยครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า อยู่ไหนเอ่ย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้ามีไหมครับโอเค ท่านที่สี่นะครับศูนย์ สอง แปดเก้าครับศูนย์สองแปดเก้าครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ดครับศูนย์ศูนย์สองเจ็ดครับมีเฮครับด้านหน้าเวทีมีเฮ ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด
โอเคค่ะ
รับจักรยานสิบคันนะครับ เราได้แจกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับผู้โชคดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อ้อมกับพี่มินก็รับถ้วยมาเสร็จแล้ว เย้ ก็อันนี้ของพี่มินนะคะ เป็นที่สามรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ผู้ชายนะ พี่มินน่ะไม่ยอม
ใช่
speed แซงที่หนึ่งเลยเพราะที่หนึ่งวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมาก
ที่หนึ่งรุ่นอายุพี่มินได้ที่หนึ่ง
ทำไมอยากได้ที่หนึ่ง
overall ด้วยวิ่งเร็วมาก
ใช่
อ่าขอบคุณ ส่วนของหนูนะคะ อันนี้ เย้ ที่หนึ่งรุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า นะคะ ซึ่งวันนี้อ้อมเข้าที่หนึ่ง overall ด้วยนะทุกคนก็วันนี้ก็พยายามวิ่งตามเป้า ก็คือเราตั้งใจว่าเราจะคุม pace ให้ต่ำกว่า สี่สี่ศูนย์ นะคะ เพราะว่าวันนี้เหมือนเราเป็นซ้อม tempo ด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลงงานวิ่งทุกครั้งเราก็จะพยายามวิ่ง pace นี้นะคะ เพราะว่าเหมือนเรามาซ้อม tempo เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปงาน เอ พี เอ็ม กันแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้อยากให้พี่มินรีวิว route วิ่งหน่อย
ก็โอเคอ่ะก็รู้สึก
คือสวยอ่ะเนาะ
ใช่วิวสวยวิวสวย
สวยวิวสวยเลยสำหรับคนที่มาเชียงใหม่นะคะ
อ่า
ก็ที่นี่คือวิวสวยมากอากาศก็ดีเนาะช่วงนี้
ใช่ อืม
อากาศดีแล้วก็เอ่อช่วงกิโลที่หกกิโลที่เจ็ดแอบวิ่งยากนิดนึงเพราะว่าถนนตรงผิวถนนไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือ น่าวิ่งเนาะ
หน้าวิ่งก็ตรงๆก็ก็ง่าย
น่าวิ่ง แต่ความสูงก็ชันนิดนึงเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูนะ ก็คือชันนิดนึงแต่ไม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 ่ยาว
อืม
ก็ชันแบบระยะใกล้ๆพอดันเนินได้นะคะสำหรับคนที่ชอบเดินเนาะก็ที่นี่ก็น่าวิ่งอีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่าวิวสวยมากเดี๋ยวอ้อมจะขอแพนกล้องนิดนึงนะทุกคน
หน้าวิ่ง
นี่ข้างหลังก็คือเป็นวิวนะ เป็นแบบเหมือนค่ายทหารนะข้างในอ่ะ เราก็วิ่ง
มันเป็นค่ายท
ก็คือเป็นค่ายอ๋อเป็นค่ายทหาร เป็นค่ายทหารนะก็คือแบบว่าก็วิ่งไม่มีรถเนาะก็คือวิ่งง่ายๆอะไรเงี้ยก็สนุกดีอากาศก็ดีนะคะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กับ Runner Pedia ช่วงวิ่งไหนไปด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย